สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำสัปดาห์วันที่ 22-28 มีนาคมนะคะ ของชาววันศุกร์นะคะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวก็ดูได้ที่ช่อง description box นะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ที่ @131pprpl นะคะ โอเคเรามาดูดวงชาววันศุกร์ประจำสัปดาห์ที่ 22-28 มีนาคมนะคะ ขอดูเรื่องราวทั่วไปของชาววันศุกร์นะคะ 3ใบนะคะ Two of Pentacles นะคะ Eight of Swords แล้วก็ Five of Cups นะคะ การเงินค่อนข้างหมุนเงินระวิง หมุนเงินมือเป็นระวิงเลยนะคะ เรามาระวังเรื่องการใช้จ่ายแล้วก็เซฟค่าใช้จ่ายตัวเองด้วยนะคะ ใบที่ 2 8 ดาบนะคะ เหมือนจะมีปัญหาบางอย่างรอบทิศทางเลยนะคะทำให้ตัวคุณเองได้แต่นั่งนิ่งๆ เหมือนโดนกักขัง เหมือนโดนผูกมัดอยู่นะคะทำอะไรไม่ได้ และใบที่ 3 Five of Cups นะคะ เป็นความผิดหวังความเศร้าเสียใจอาลัยถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ บางคนอาจจะคิดถึงคนเก่าในอดีตได้นะคะ ขอดูการงานการเงินชาววันศุกร์นะคะ ใบแรกได้ไพ่ Four of Wands นะคะ 4 ไม้ ใบที่ 2 Three of Cups นะคะ การเฉลิมฉลอง และใบที่ 3 Nine of Swords นะคะ ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะคะ อาจจะมีการเฉลิมฉลองได้รับตำแหน่งใหม่เนาะ แล้วก็ระวังเรื่องราวของอารมณ์นิดนึงนะคะ Nine of Swords อัศวินถือดาบนะคะ มาดูความรักความสัมพันธ์ชาววันศุกร์ค่ะ 8 ดาบขึ้นมาอีกแล้วนะคะ Justice นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ได้รับความยุติธรรม มีความเท่าเทียมกันในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีชาวราศีตุลอยู่ในความสัมพันธ์ได้ค่ะ แต่เหมือนตัวคุณเองจะยังไม่กล้าเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าได้ไพ่8ดาบเนาะ ยังไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะ ชาววันศุกร์ มาดูไพ่แสงสุขค่ะ ระวังโดนหักหลัง โดนทิ่มแทง จนตกบันไดแต่ไม่มีใครช่วยนะคะ ไปหาคุณหมอนิดนึงนะคะ แล้วก็คู่ครองหรือคนรักนะคะ จะอยู่กันจนแก่เฒ่านะคะ คนนี้ ไพ่ส่องทางสว่างใจอยากบอกชาววันศุกร์ว่าปรับพลังงานหน่อย พลังบวกจะทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะ และไพ่ self-care บอกว่า soak in a bath นะคะ อาจจะไปแช่อ่างนะคะแช่อ่างนะ อ่างอาบน้ำนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาววันศุกร์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย รักตัวเองเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเอง วันนี้สวัสดีค่ะ